นี่คุณแมวสาว
อืม ค่ะ
คนกรุงเทพเขารออะไร
รออะไร
เดาใจคนกรุงเทพสักนิด
รออะไรคะ
คนกรุงเทพเขารออะไร
เอาช่วงไหนคะช่วงนี้หรือช่วงปีหน้าคะ
ตอนนี้
ช่วงนี้เหรอ
เขา
<laughs> รออะไรอะ
รอว่าจะประกาศเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกเมื่อไหร่
อ้าวเหรอก็ไหนบอกว่าจะมีนาไง
ใครพูด
<laughs> ไม่รู้มีคนพูดเปรยตามสายลมก็เลยคิดว่าจะเป็นตามนั้น
องอาจคล้ำไพบูลย์พูด
อ๋อไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่ครม.
ลุงตู่ไม่ได้ speaking
อ๋อต้องฟังคนพูด
ใช่
คนอยากอ่ะกับคนพูดมันไม่ใช่ต้องคนที่มีอำนาจ
ประชาธิปัตย์เขาไม่อยากยืดเกมเลือกตั้งผู้ว่ากทมยิ่งยืดเขายิ่งแย่
เออ
เขาอยากจะเร่งเกมเขาก็รู้ว่าเขาแพ้
แต่ก็ขอเร่งเกมมาเหอะ
แต่
ให้รู้แล้วรู้รอด
เร่งเกมเลือกตั้งให้เร็วขึ้น
มันก็ดีกว่า
ก็รู้ว่าแพ้แต่แพ้น้อยหน่อยแต่ถ้าลากเกมไปยาวๆเหนื่อย
อืม ตาย ตาย
โอเคทีนี้เมื่อวานนักข่าวก็ไปถาม
อ่ะ นายก
ลุงตู่
อืม
หลังครม.ไปถาม
ใช่ค่ะ
ลุงตู่ท่านนายก
เขาลุ้นไงว่าครม.จะเสนอหรือยังเพราะว่าครม.จะต้องเคาะไงจะให้เลือกตั้งเมื่อไหร่
คือความรับรู้ของบรรดาผู้สื่อข่าวสายการเมืองสายทำเนียบนะ
ค่ะ
เขาก็รับรู้แล้วเขาก็เมมข้อมูลไว้ในหัวว่ารัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่าการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นนั้น ผู้ที่กำหนดก็คือครม.
ครม.ต้องเข้าครม.
ก็คือรัฐบาลครม.เป็นคนกำหนดให้มีการเลือกตั้ง
กำหนด แต่คนจัดการ
ถ้าครม. ยังไม่กดปุ่มให้มีการเลือกตั้งกกต.ก็จัดการเลือกตั้งไม่ได้
ใช่กกต.มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งตามมติครม.
มติครม.ต้องออกมาก่อนเอ้ยต่อไปนี้
จะเอาวันไหน จะเอาวันไหน
ต่อไปนี้จัดการเลือกตั้งได้แล้วนะ กกต.จะเป็นคนเลือกวันชัวร์
ใช่ถ้าบอกห่วงเวลามาใช่แล้วหาวันที่เหมาะสมนะคะดูให้ตรงกับวันอาทิตย์หรือแล้วแต่อะไรก็ตาม
วันชัวร์ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจและดังนั้นมันเป็น format ปกติที่เมื่อวาน นักข่าวรู้ว่าชาวบ้านเขารออยู่
อยากเลือกตั้ง
เมื่อไหร่จะเลือกตั้งผู้ว่ากทม.
ก็เลยลุ้นกันว่าครม.เมื่อวานมีไหม
ก็ จึงยิงคำถามท่านนายกถึงเรื่องกำหนดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.
มีการหารือกันไหม
ได้มีการคุยกันในครม.หรือเปล่า
อยากรู้ไหมคะว่าท่านนายกตอบอย่างไรเชิญค่ะ
ฟังให้ดีนะฮะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ยังไม่มีหารือไม่ได้หารืออะไรทั้งสิ้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของครม.
ชัดไหมครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของครม.
อ้าวเหรอเราเข้าใจผิดเหรอ
ปรากฏว่านักข่าวที่ทำเนียบเหวอกันไปตามๆกันเพราะว่านักข่าวเขาก็เมมข้อมูลไว้ในหัวอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ใช่ไหม
ใช่ว่าครม.ต้องเคาะวันเลือกตั้งท้องถิ่นมากกต.มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งตามมติครม.
โอเค แต่คราวนี้นักข่าวก็วิ่งไปหาอาจารย์วิษณุในฐานะมือกฎหมาย
หลังจากง ง
ของรัฐบาลไปถามอาจารย์วิษณุเรื่องอำนาจการกดปุ่มเลือกตั้งผู้ว่ากทม
เลือกตั้ง ค่ะ
กดปุ่มเนี่ยอำนาจมันอยู่ที่ใคร
ก็เลยอยากถามอาจารย์วิษณุว่าจะเอาเข้าครม.เมื่อไหร่
ฟัง
ไปฟังละกัน
อาจารย์ครับขอย้อนกลับไปเรื่องเลือกตั้งผู้ว่าครับคนที่จะเป็นคนดำริพูดเรื่องนี้น่าจะเป็นใครเป็นคนแรกครับ
คือคณะรัฐมนตรี
ครับ
เป็นผู้มีอำนาจ
ครับ
ที่จะยกขึ้นมาบอกเอาละถึงเวลาแล้ว
ครับ
ต่อจากนั้นกกต.ก็เป็นคนไปกำหนดวัน แต่ครม.จะพูดอย่างนี้ได้เนี่ยมันต้องมีข้อมูลมาจากกระทรวงต่างๆโดยเฉพาะ คือกระทรวง
มหาดไทย
มหาดไทย
อ๋อก็แปลว่าต้องไปตามทางมหาดไทยไล่กันมาก่อนหรือเปล่า
ก็ในเวลาที่ผ่านมาในอดีต
ครับ
เราจะเริ่มอบต.เราจะเริ่มเทศบาลเราจะเริ่ม อบจ.มันก็เริ่มมาจากทางมหาดไทย
อาจารย์ครับอย่างสก
เพราะว่ามหาดไทยเขาจะคุยกับกกต.ให้
ครับ ถ้ามีการเลือกตั้งสกกับผู้ว่านี่พร้อมกันหรือเปล่า
ไม่ทราบอันนี้ตอบไม่ถูก
อาจจะไม่พร้อมก็ได้
แล้วก็พัทยาด้วยตอบไม่ถูก
อ๋อ
ชัดเจนนะฮะผมไปสรุปนะฟังกันเอาเองก็แล้วกัน
จริงอาจารย์วิษณุพูดชัดละ
ฟังท่านนายก
นักมือกฎหมาย
แล้วก็ต่อด้วยฟังท่านรองนายกวิษณุนะครับ
นักกฎหมาย
คราวนี้ไปกันที่ มหามิตรของรัฐบาลลุงตู่
ค่ะ
พรรคของพิชัดเตาปูน
ใช่ค่ะพลังท้องถิ่นไทยค่ะสสบัญชีรายชื่อนะคะคุณโกวิทพวงงาม
ปูเขย่าขวดกันสั้นๆนิดหนึ่ง นะครับ ข่าวการเมืองชิ้นดังต่อไปนี้ ต้องดูว่ามันมาจากใครและใครคนนั้นจุดยืนอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างไหน
ข่าวดังต่อไปนี้มาจากรอง
ฝั่งรัฐบาล
หัวหน้าพรรค
พลังท้องถิ่นไทย
พลังท้องถิ่นไทยของพิชัดเตาปูน
ใช่ก็อยู่ฝ่ายนี้แหละ
พิชัดก็ดีพลังท้องถิ่นไทยก็ดีเขาเป็นยิ่งกว่ามหามิตรของรัฐบาลลุงตู่
ถูกต้อง
ดังนั้นสิ่งที่ออกจากปากแกนนำของพรรคพิชัดต้องฟัง
ต้องฟังเหมือนพวกเดียวกันพูด
ต่อไปนี้ ออกจากปากอาจารย์โกวิทพวงงาม
ใช่ค่ะ
รองหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทย 7 ธันวาคม
เมื่อวานนี้กล่าวเลยนะคะดังต่อไปนี้ค่ะ นายกควรเร่งประกาศให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมรวมถึงสกเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้คนกทมเบื้องต้นอาจประกาศให้ช่วงปลายมกราคม 2565 เป็นวันรับสมัครและช่วงมีนาคม 2565 คือวันเลือกตั้ง
ด้วยความเคารพเนี่ยเมื่อสักครู่ที่คุณแมวสาวอ่านไปนั้นนั่นนะครับออกจากปากมหามิตรของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นอย่าไปเข้าใจเป็นอื่นอย่าไปเข้าใจเป็นอื่น
แปลความเป็นอื่น ใช่ค่ะ
นี่คือซุ้มเสียงจากมหามิตรที่จับอารมณ์ของคนกรุงเทพ
ได้ว่าพร้อมละพร้อมมากเลยที่จะไปเลือกตั้งแต่การจัดการเลือกตั้งดูจะยังไม่พร้อม
นิดเขานิด
อ๋อนิดเหรอคะนิดมากไหม
เขานิด มากสิ
<laughs> อ่ะ